อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะก็จะมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาดูอวัยวะของสัตว์ เช่นมาดูการเต้นของหัวใจ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมีว่ามีการผ่านะคะคือกบปลาทับทิม ไก่ไส้เดือนแล้วก็ปลาไหล เราจะมาดูกันว่าในอวัยวะต่างๆของกบหรือว่าปลาไหลนี่มีอะไรบ้าง หรือมันทำงานยังไงนะคะ
ไปเลยก็คือตัวแรกก็คือกบนะคะ นี่เชิญกบได้เลย กบนะคะ
อาจารย์ เดี๋ยวอะไรนี่แม่ตายเดี๋ยวอะไรนี่
ดูวิธีการผ่านะคะ
อุปกรณ์ที่ผ่าตัดนะ
นี่คือการผ่ากบนะคะ
Tak kata ya.
ถ่ายจะตีถ่ายเยอะ
ทำไมกูเป็นแบบนี้
Duduk lot ผิวหนัง
Tu tak ya kacing tak? Eh ya ya kata.
ๆมุมไหม
Aku aku baik siap. Mau belum aku kucing kena ada dah kasi.
ก่อนที่เราจะไปดูการผ่าของปลาไหลนะคะ เราไปดูการนอกปลาไหลกันก่อน นี่วิธีการนอกปลาไหล
อย่างแรกนะคะ เราต้องน็อกเพื่อให้มันนี่ไม่ให้เลื้อย เราจะผ่าได้ง่ายแล้วก็หัวใจมันนี่ว่าจะเต้นนะคะ ไม่ใช่เราไม่อยากทำให้มันตายนะคะ เพราะจะดูการเต้นของหัวใจของมันนะคะ ดูค่ะเราก็น็อกนะคะ
เรานอกด้วยน้ำแข็งนะคะ หนูน้ำแข็ง
น้องเมก
โอเค
บีโอ
ผ่าไปเชือกอะไร
เฮ้อับลุนเน่
ที่ดูการนอกปลาไหลเสร็จนะคะ ก็ดูไก่นะที่อาจารย์ที่พวกเราตัดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ
ครึ่งฟิวเจอร์บอร์ด เดี๋ยวให้เรียงบนฟิวเจอร์บอร์ด
กำลังจะผ่าแล้วนะคะ
Masuk ni.
ทำให้ชีพจรมัน
ไอตี้
นี่ฮะเดี๋ยวจะผ่านะคะ
Saya ingat malah ตรงนี้มันคือหัวใจอ่ะ
Sini.
ถ้ายังไงอ่ะนี่
ก็ก็ผ่าเลย อาจารย์ก็อาจารย์ก็อยากอ่านหน่อยท่าน
Hani nipis.
โอ้ย
เห็นแล้วแล้ว
Aku
เห็นหมอไม่ได้
jual.
Tak boleh terima lima sana.
โยหนังโยโยตบาละจ้ะ
Apa jadi
ตีตีดาว
อ่าเอาเข็มหมุดปักเลยค่ะ
นี่คือหัวใจนะคะ นี่ตรงนี้เลย
เห็นไหมคะนี่หัวใจค่ะแค่หมึกปัก
อ่าเอาไปเอากระดาษแล้วก็เขียนอวัยวะมีอะไรบ้าง
ใครอยู่
ตอนนี้ก็ผ่าเป็นปลาไหลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูปลาทับทิมนะคะ ดูตรงนี้อาจารย์อาจารย์กำลังผ่านะคะ
นี่นะ
เห็นชัดมากเลยนะคะ นี่ของยังไม่ตายนะคะ
นี่รู้ทวนนะรูปผสมพันธุ์เอาย่อยดู sini นะ
เราเจอหัวใจของปลาแล้วนะคะ เพราะว่ามันหายากมากเลยดูอาจารย์กำลังผ่า
แม่ถุงน้ำดีนี่บริเวณนี้หรอตาบริเวณนี้หรอนี่ถุงน้ำดีนี่ที่เราตีนี่ถุงน้ำดีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่และนี่คือแลบวิชาชีวะของเราทั้งหมดเลยค่ะ บ๊ายบาย